สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูแหม่มค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรู้จักของเล่นของใช้กันนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เดี๋ยวคุณครูจะมีเพลงมาให้เด็กๆฟัง คือเพลงเก็บของเล่น ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ เด็กๆก็ฟังเพลงกันจบแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับของเล่นของใช้ค่ะ ค่ะ ของเล่นนะคะ มีไว้ใช้สำหรับเล่นนะคะ เพื่อให้เด็กๆเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้จินตนาการ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆนะคะจะได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก และกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ไปพร้อมกันด้วยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างของเล่นที่เราจะพบเจอกันในโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นของเล่นประเภทที่ทำจากผ้า ของเล่นที่ทำจากพลาสติกนะคะ ของเล่นที่ทำจากยาง และของเล่นที่ทำจากไม้ค่ะ และมีอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ไม้บล็อก เป็นของเล่นที่ทำจากไม้ ก็จะมีรูปร่างรูปทรงต่างๆกันค่ะ เด็กๆก็จะสามารถนำมาต่อเป็นรูปร่างต่างๆตามจินตนาการได้ค่ะ ต่อมานะคะ คือตัวต่อพลาสติก หรือที่เด็กๆเรียกว่าเลโก้ เด็กๆจะนำเลโก้มาต่อเป็นรูปร่างต่างๆได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเครื่องครัว เห็นได้จากมุมบทบาทสมมุติ นำมาเล่นทำอาหารขายของได้ค่ะ และอย่างถัดมานะคะ ของเล่นสำหรับร้อยเชือก เป็นของเล่นที่มีรูอยู่ตรงกลางค่ะ ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือและตาให้ประสานสัมพันธ์กันค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นลูกบอลค่ะ มีไว้เล่นเพื่อความสนุกสนานค่ะ และอย่างสุดท้ายคือตุ๊กตาค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าของเล่นเป็นอย่างไรและมีอะไรบ้าง ต่อไปนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับของใช้กันค่ะ ค่ะ ของใช้นะคะก็จะมีของใช้ส่วนตัวคือของที่เด็กๆนะคะ ใช้ได้เพียงคนเดียวค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีและป้องกันเชื้อโรคต่างๆค่ะ และของใช้ส่วนรวมนะคะ คือของใช้ที่เด็กๆนะคะ ใช้ร่วมกันกับผู้อื่นค่ะ แบ่งปันกันใช้นะคะในห้องเรียนได้ค่ะ
เมื่อมาโรงเรียนนะคะ ของใช้ที่เด็กๆจะได้พบเจออย่างแรก คือเอี้ยมกันเปื้อน เด็กๆจะต้องใส่มาจากที่บ้านเลยนะคะ สองนะคะ ที่นอน มีไว้สำหรับปูนอนตอนกลางวันค่ะ สาม คือผ้าขนหนู มีไว้เช็ดหน้าหรือเช็ดเหงื่อนั่นเองค่ะ ของใช้ต่อมานะคะ คือรองเท้านักเรียน ต่อไปนะคะ แก้วน้ำ มีไว้ดื่มน้ำแปรงฟันนะคะ อย่างต่อมา แปรงสีฟัน มีไว้ใช้ทำความสะอาดฟันของเด็กๆนั่นเอง ต่อมานะคะ คือแป้ง มีไว้ทาบริเวณหน้าเมื่อล้างหน้าเสร็จค่ะ ต่อมายาสีฟัน มีไว้ใช้คู่แปรงสีฟัน มีไว้ทำความสะอาดฟันเด็กๆ กลุ่มสุดท้ายคือเครื่องเขียน เช่นดินสอสี สีเทียน สี ยางลบ กรรไกร มีไว้ใช้ทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
ค่ะ ซึ่งของใช้ต่างๆนะคะ ที่คุณครูได้กล่าวมานะคะ เป็นของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆค่ะ ซึ่งของใช้พวกนี้นะคะ จะช่วยอำนวยความสะดวกค่ะ และก็ในการทำกิจกรรมต่างๆของเด็กๆได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จและใช้ของใช้เสร็จนะคะ เราควรจะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆล้างมือและสวมแมสบ่อยๆค่ะ เพื่อป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ